วันนี้เป็นวันเกิดของ กรกฎ นะครับ แก้วมณี ไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์นะครับ ซื้อมาเดี๋ยว กำลังจุดเทียนครับ เจ้าตัว ยังไม่รู้ตัวนะครับกำลัง ทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ ลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวมา ซื้อของมาแล้วครับ ซื้อของมาแล้ว เป็นยังไง Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
มากครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พุงป่องๆอ้วนๆ ขอให้ร่ำรวย ต่อให้ดับนะต่อให้ดับนะต่อไม่กระดาษจะไหม้
โอ้ไม่ดับง่ายนะครับ
ต่อจะไหม้ก่อน สู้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 พัดลมช่วยไหมพัดลมช่วยไหม
ไม่ดับไอดาไม่ได้กินเค้ก ไอดายิ่งชอบกินเค้ก
ไม่คือรู้อยู่แล้วไงเลยปักข้างบนไม่ปัก
ออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อยฮึบ
เออ ให้มีแรงเลยกินข้าวยัง
เหมือนพายุน่ะเบาเลยนะ
เมื่อคืนเมื่อคืนว่าไอเดนยังไงวะ
เห็นเห็นเลยเป่าเป่า
ตายแล้ว เป็นลมก่อนแล้ว เป็นลมก่อนแล้ว ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ถ้าพัดลมช่วยแล้วไม่ได้ก็ไม่ได้
อ่า สุขสันต์วันเกิดครับ